สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจากชุดจัดเดียวของมันต้องมี ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ยังมีมาฝาก 3 EP นะครับ EP 1 2 คู่ในศึกพรีเมียร์ลีก EP 2 2 คู่ในศึกลาลิก้า และ EP 3 2 คู่ 2 คู่นะในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะ แกลกมงฟุตกับอองเช่ แมทกับนีส ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกครับเช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปแกลกมงฟุตกับอองเช่ ศึกลีกเอิงฝรั่งแข่งขันกันตอน2 ทุ่ม ก็ค่อนข้างหัวค่ำนะ แกลกมงฟุตต่อที่ครึ่งลูก แกลกมงฟุตอยู่อันดับที่ 11 ของตารางครับเป็นทีมกลางตาราง อองเช่เป็นทีมบ๊วยของตารางครับ แกลกมงฟุตผลงาน 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 2 เกมที่แพ้เป็นการแพ้กับมงโปเลียกับรอง ส่วนที่เหลือ 3 เกมนั้นที่ชนะก็เป็นเกมที่ทำกำไร 3 เกมขาดทุน 2 เกมห่างลงกบหนี้ยืนแดนบวก นะมีตังซื้อกับข้าวกลับบ้านได้ยังโอเค นะผลงานโอเคการลงทุนก็ยังโอเค ส่วนอองเช่ครับเป็นทีมโซนท้ายตารางหรือว่าเป็นทีมบ๊วยที่มีโอกาสตกชั้น เกือบจะ 100% น่ะ แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ2เกมหลังสุดเกิดจะดีขึ้นมาซะงั้น เปิดบ้านเสมอนีสเปิดบ้านเอาชนะลิว ทำให้5เกมหลังสุดชนะ1เสมอ1แพ้3มันก็ดูดีขึ้นมานิดนึงอ่ะ ตรงที่2เกมหลัง ตั้งใจเล่นหรือไงไม่ทราบได้แต่ทำได้ดีเหลือเกิน กำไร2เกมขาดทุน3เกมก็ยังยืนแดนลบอยู่ดีนะครับ เทียบกันแล้วเรื่องของผลงานยังเป็นเจ้าบ้านอยู่ดีกว่าการลงทุนก็ด้วย และวันนี้ก็เป็นการลงเล่นในทีมของแกลกมงฟุตที่มักจะทำได้ดีส่วนอองเช่ จากที่ทำดี2เกมหลังสุดนั้นเป็นเกมในบ้าน วันนี้ต้องออกมาเยือน นะซึ่งปกติเกมเยือนของอองเช่นะขี้เละขี้เหร่วันนี้จะขี้เหร่หรือจะดีต่อเนื่องก็มาลุ้นกัน สถิติการเจอกัน5ครั้งหลังแกลกมงฟุตชนะ3ครั้งอองเช่ชนะ1เสมอ1เพราะนั้นข้อมูลพื้นฐานยกให้กับเจ้าบ้านแกลกมองพุทธ นะอันดับที่11ดูดีกว่า สองผู้ดูแฮนดิแคปเจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5รายเลือกเชื่อใจแกลกมงฟุตปรับราคาลดลงหมดเลยครับ ช่องเสมอก็เพิ่มขึ้นหมดเลยครับช่องทีมเยือนอองเช่บ๊วยของตาราง ก็เพิ่มขึ้นหมดเลยครับเพราะนั้นวันนี้อองเช่ที่ดีมา2เกมหลัง ยันเสมอ นี้ได้เอาชนะริวได้แต่วันนี้เจ้าไม่เชื่อใจเลย ไปเชื่อใจเจ้าบ้านแกลกมงฟุต แฮนดิแคปก็ต่อครึ่งลูกค่อนข้างแพงนะ แต่เป็นเลทครึ่งขาวครับ เจ้ายังเลือกเชื่อใจบอลต่อ 4-1 นะ ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ ส่วนช่องบอลรองเช่เจ้าทั้ง5รายปรับราคาเพิ่มขึ้น ครบถ้วนหมดเลย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เจ้าเลือกแกลกมงฟุต บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่ก็อยู่กับเจ้าบ้านแกลกมงฟุตเช่นเดียวกัน เพราะนั้นมั่นใจครับ วางใส่ตองแกลกมงฟุต เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ใน EP 3 ประจำค่ำคืน วันอาทิตย์นี้ คู่ต่อไป เช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปแบรดกับนิด แข่งขันกันตอน2ทุ่มเช่นกันศึกลีกเอิงฝรั่งเศส สนนราคาให้ทีมเยือนนีสบุกมาต่อที่ปอป่า-5 นีสเป็นทีมอันดับที่9ของตารางครับหรืออยู่โซนกลางตารางนั่นแหละ ส่วนแบรสเป็นทีมอันดับที่16ครับยังคงลุ้นหนีการตกชั้น แต่ด้วยอันดับและคะแนนเนี่ยก็มีความปลอดภัยพอสมควรเมื่อดูจากทีมโซนพื้นที่สีแดง ที่มีคะแนนห่างจากแบรสมากพอสมควรแหละ ค่อนข้างอุ่นใจอ่ะ เหตุผลสำคัญก็เพราะว่าแบรสเองก็เริ่มขยับทำงานได้ดีในช่วงหลัง ในขณะที่นี้เองก็การตาราง ลอยตัวสบายๆ เน้นส่วนใหญ่อยู่ที่เกมบอลถ้วย ยุโรปมากกว่า แบทผลงาน5เกมหลังสุดครับอย่างที่บอกว่าดูดีขึ้นเยอะ พวกเขาชนะ2เสมอ2แพ้1เกมเดียวที่แพ้เป็นการเปิดบ้านแพ้กับปารีสแซงต์แชร์แมง2-1แพ้ก็จริงแต่กินราคา เพราะนั้นการลงทุนยอดเยี่ยมตามผลงานครับไม่มีขาดทุนเลยในช่วง5เกมหลัง กำไรไปทั้งหมด3เกมครึ่งเจ้า1เกม ยืนแดนบวกสบายๆครับ นะนั่งชาบูอยู่ MK ได้เลยครับสำหรับ แบรด ส่วนนี้ทีมกลางตารางผลงาน5เกมหลังสุด ชนะ1เสมอ3แพ้1ก็เกมเดียวที่แพ้ก็เป็นการแพ้กับ เปเชเหมือนกัน เพียงแต่ว่านี้เนี่ย ในฐานะทีมเนี่ยใหญ่กว่า การที่เสมอเยอะมากกว่าชนะก็อาจจะเป็นทรงปานกลาง ไม่ได้ดีนัก นะพอเอาตัวรอดได้การลงทุนก็จะขยับมาในแง่มุม เสี่ยงซะเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอลต่อนะ เพราะนั้นก็กำไรเกมเดียวขาดทุน4เกมยืนในลบแบบเต็มๆเพราะนั้นเกมคู่นี้บอกเลยแบรดกับนี้เทียบกันผลงานเทียบกันการลงทุนแบรดเจ้าบ้าน แม้อันดับและคะแนนจะเป็นรองเยอะแต่ดูไม่เป็นรองเลยในแง่การลงทุน สถิติการเจอกันนี้ดูดีกว่าครับชนะ4ครั้งแม้ชนะ1ครั้ง เช็คข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดวัดข้อดีข้อด้อย ก็ต้องย้ำคำเดิมครับว่าแบดเกมนี้ดูไม่เป็นรองนี้จริงๆส่องพูดูแฮนดิแคปเจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5รายครับไม่เชื่อใจนี้เลยครับปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดในฝากฝั่งทีมเยือน แต่เชื่อใจเจ้าบ้านครับปรับราคาลดลงทั้งหมดเป็นลูกศรสีแดง ช่องเจ้าบ้าน และโอกาสเสมอก็ปรับราคาลดลงหมดเลยเช่นเดียวกัน ภูมองว่าแมตช์ไม่ชนะก็เสมอครับไม่กลัวนี้เลย แฮนดิแคปไปนี้บุกต่อราคาที่ปรับมา-5ซึ่งดูจากตรงนี้ก็เห็นได้ชัดว่าเจ้า5รายไว้วางใจเจ้าบ้านแบรดปรับราคาลดลงหมดเลย ในขณะที่ฝั่งบอลต่อขึ้น3ลง2เพราะนั้นหลังๆเราคงดูที่บอลรองแบรดเจ้าบ้าน ที่เจ้าเห็นพ้องต้องกันทั้งหมด นะเมื่อรวมพูลแฮนดิแคปแล้วบอกได้เลยว่าเกมนี้แบด ไม่ชนะก็เสมอ แล้วนี้หมูต่อราคาแบบนี้เรียกว่าเอาบอลถึงแพ้มาต่อราคาเลยก็ว่าได้นะ พูนี้แฮนดิแคปนี้บวกกับข้อมูลพื้นฐาน สวนรองแบรดครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาวตัวที่2ใน EP 3 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ ลองแบด สรุปอีกครั้งครับ EP 3 EP 3 ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส2คู่ แกลกมงฟุต นะแกลกมงฟุตเจอกับอองเช่ แมสเจอกับนีส นะ2คู่นี้ คู่แกลกมงฟุตก็ต่อเจ้าบ้านนะคู่ที่2นี่ก็รองแบทอยู่เจ้าบ้านทั้งคู่ อยู่เจ้าบ้านบนต่อกับอยู่เจ้าบ้านบนรอง จัดไปครับสำหรับ EP 3 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ ใครยังไม่ได้ฟัง EP 1 และ EP 2 ศึกพรีเมียร์ลีกกับลาลิก้ารบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณครับ